หนึ่งในพลังที่สำคัญที่สุดในชีวิตวาคือ empowered of my mom ค่ะ แม่เป็นหนึ่งคนที่ support วาตลอด ไม่ว่าวาเลือกที่จะทำอะไร อยากเข้าเรียนได้ หนูทำได้ลูก อยากขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ ถ้างั้นแม่จะ support หนู ถึงแม้เขาจะจู้จี้จุกจิกไปบ้าง แต่ว่าก็ รู้ค่ะว่าสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมด เขาหวังดีต่อเรา เขาอยากให้หนูประสบความสำเร็จ หนูก็เลยอยากจะบอกเขาว่า ตอนนี้หนูยืนตรงนี้แล้วนะคะ ผลงานของแม่ หนูเชื่อว่า ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ เขา she'll have my back and I'm always thankful to have her in my life. Thank you.
มิสยูนิเวิร์สพัทลุง 2025 ยินดีด้วยกับหมายเลข 05 วาเนสเวเนซ่าเดเซเรทิมเฮเดครับ ครับ
ค่ะ